สูตรทำชาเย็นแก้ว 16 ออนซ์ หรือบางคนจะเรียกว่าชาไทย เป็นชาสีส้มค่ะ ใช้ผงชาไทย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กดน้ำร้อน 2 ออนซ์ค่ะ ใส่นมผสม 3 ออนซ์ค่ะ ใส่นมสดครึ่งออนซ์ค่ะ หลังจากที่แช่ชาทิ้งไว้สักพักแล้วนะคะ ก็มากดน้ำร้อนเพิ่มอีก 2 ออนซ์ เพื่อให้ได้ชาที่เข้มข้นขึ้นค่ะ เตรียมส่วนผสมทั้งหมดครบแล้ว ก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงในแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูชาเย็นหรือชาไทย เพิ่มความสดชื่นเลยค่ะ